หลังจากที่ได้รับไม้อวบน้ำแล้วนะครับ มีการดูแลอย่างไรบ้างนะ เวลาไม้อวบน้ำเขาจะส่งหรือว่าเราได้รับมาเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสองกรณีนะ ผมจะขอแบ่งเป็นแบบกระถางแบบนี้กับอีกแบบนึงเนี่ยจะส่งมาเป็นแบบ bare root แบบนี้นะครับ นี่ bare root ก็คือรากเปลือยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ เขาจะจัดส่งมาให้เราแบบนี้นะครับ มีสองกรณีด้วยกันนะ เรามาเริ่มกันที่แบบ bare root กันก่อนนะครับ พอได้รับมาแล้วเนี่ยสามารถลงปลูกในกระถางได้ทันทีเลยนะ สูตรดินที่ใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นสอบถามกับทางสวนนะ หรือจะเป็นสูตรดินที่เราใช้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องให้เหมาะกับพืชชนิดนั้นๆนะครับ แล้วพอเราลงปลูกในกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องดูต่ออีกว่าชนิดนั้นเนี่ยเป็นชนิดที่รากแบบเซนซิทีฟหรือเปล่า อย่างพวกคางคกหรือว่าซูโดเลทอสนะครับ พวกนั้นเนี่ยรากเน่าง่ายๆ แบบง่ายมากๆนะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วยังไม่ต้องรดน้ำนะครับ เอาไปวางไว้ในที่ร่มรำไร ให้แผลที่รากเขาเนี่ยแห้งสนิทดีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยย้ายมาในโรงเรือนแล้วก็รดน้ำดูแลตามปกติได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชนิดที่ดูแลง่าย ก็สามารถปลูกเลี้ยงรดน้ำแล้วก็วางในโรงเรือนได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดทางสวนส่งมาให้เป็นแบบแบโรนะครับ บางทีเนี่ยพวกใบของเขาเนี่ยมันจะมีการทิ้งใบบ้างก็คือใบเหลืองแล้วก็ทิ้งไปนะครับ แบบนั้นเนี่ยคือเรื่องปกตินะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าพวกนี้เวลาเขาแบบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งเนี่ย หรือไม่มีดินไม่มีน้ำอย่างเงี้ย เขาก็จะทิ้งใบนะครับ เพื่อลดการคายน้ำของต้นไม้นะครับ เขาจะทิ้งใบไป ทีนี้นะครับมาดูถ้าเกิดเป็นกระถางบ้างนะครับ ถ้าเป็นกระถางเนี่ยก็ต้องถามกับทางสวนว่าเปลี่ยนดินนานหรือยัง ถ้าเกิดเปลี่ยนดินไม่นานสัก สามถึงสี่ เดือนเนี้ย เราก็ยังใช้สูตรดินแบบนี้ต่อไปได้นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนดินเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ชะงักไปสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อความสบายใจเราสามารถเปลี่ยนได้นะทุกคน สูตรดินเนี่ยเราก็สามารถสอบถามกับทางสวนนะครับ ว่าใช้ประมาณไหนสัดส่วนดินกับหินเป็นประมาณไหนนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการดูแลไม้อวบน้ำหลังจากที่ได้รับแล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย